สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมหมอนัทจากช่อง Meetdoc Channel นะครับ ช่องที่จะนำความรู้ดีทางการแพทย์มาเสิร์ฟทุกท่านฟังถึงบ้านนะครับ ใครเพิ่งเข้ามาฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องของเราให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่ตกหล่นความรู้ดีทางการแพทย์นะครับ ช่วง 5 นาทีโควิด update ประจำวันนี้นะครับ ผมจะเล่าให้ฟังถึง วัคซีนพันธุ์ผสมนะครับที่ประเทศเรากำลังเป็นกระแส นะครับ คือทางกรมควบคุมโรคเนี่ยมีแนวคิดนะครับเสนอต่อรัฐบาล ที่จะใช้วัคซีน Sinovac 1 เข็มนะครับแล้วก็ต่อด้วย Astra Zeneca 1 เข็ม แทนที่จะเป็น Sinovac 2 เข็ม Astra Zeneca 2 เข็มนะครับ ด้วยเหตุผลคือ ประเทศเราเริ่มมีการระบาดของเชื้อสายพันธุ์เดลต้าเข้ามา ซึ่งมีการเก็บข้อมูลนะครับว่าสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยสามารถที่จะทะลุภูมิคุ้มกันของ Sinovac 2 เข็มได้ค่อนข้างมาก ถึงแม้เป็นแล้วอาการอาจจะไม่รุนแรงมากนะครับ แต่ว่าเราก็อยากได้ผลที่สูงที่สุดคือป้องกันการติดเชื้อให้ได้มากกว่านี้ นะครับ วัคซีนพันธุ์ผสมนะครับ หรือที่เรียกว่า Heterologous Prime Boost หรือ Mix and Match วัคซีนเนี่ย ไม่ได้เกิดขึ้นที่แรกในประเทศไทย หรือไม่ได้เกิดขึ้นในโรคโควิด -19 เป็นครั้งแรกนะครับ โรคอีโบลาเนี่ยก็เคยมี นักวิทยาศาสตร์นะครับใช้วัคซีน ปรุงหลายยี่ห้อเนี่ยมาฉีดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ หรือแม้กระทั่งโรคเอดส์เองก็มีหลักฐานว่าการใช้วัคซีนของแต่ละยี่ห้อ แต่ละเทคนิคเนี่ย มันทำให้ประสิทธิภาพของภูมิคุ้มกันเนี่ยต่อโรคดีขึ้น กลับมาที่ โควิด -19 นะครับในประเทศยุโรปเนี่ยหลาย ๆ ประเทศไม่ว่าจะเป็นอังกฤษเอง สเปนเอง นอร์เวย์ สวีเดน ฟินแลนด์เนี่ย ก็มีแนวคิดนะครับหรือเริ่มใช้ไปแล้วคือมีการใช้ Astra Zeneca นะครับซึ่งในยุโรปใช้กันเยอะ แล้วตอนนั้นเนี่ยอาจจะมีเรื่องของ side effect มีเรื่องของลิ่มเลือดนะครับ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของประสิทธิภาพ เมื่อเทียบกับ mRNA ของ Pfizer หรือ Moderna แล้วเนี่ยทำให้นักวิทยาศาสตร์หรือคุณหมอในประเทศยุโรปนะครับ ก็เลยนำ ไฟเซอร์เนี่ยมา mix and match เข้ากับ Pfizer เข้ากับ AstraZeneca ซึ่งผลในการทดลองนะครับ ก็มีทดลองไปกับคนไข้เนี่ย800 กว่าราย ก็พบว่า 1 เลยคือสามารถที่จะ boost ภูมิคุ้มกันได้มากขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้มีการทดลองมาจนถึงขั้นว่ามีประสิทธิภาพหรือมีข้อมูลที่จะป้องกันการติดเชื้อสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยมากไปกว่ากันเท่าไหร่ นะครับ ก็เป็นงานวิจัยในกรอบจำกัด เนื่องจากว่าไม่ได้ใช้ในคนปริมาณมาก กลับมาที่เมืองไทยนะครับ เมืองไทยเนี่ยเริ่มต้นเลยคือ Sinovac นะครับ ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นวัคซีนหลักนะครับ ก่อนที่จะเริ่มมี Astra Zeneca ในช่วงหลังเนี่ย โดยเฉพาะ กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าเนี่ย มีรายงานว่า ใช้แล้วเนี่ยมีการติดเชื้อเยอะนะครับโดยเฉพาะเชื้อสายพันธุ์เดลต้าเนี่ย ทำให้เริ่มมีความไม่มั่นใจ นะครับจนเป็นที่มาของ การรณรงค์ว่าขอวัคซีน mRNA หรือวัคซีนบูสต์เข็มที่3เนี่ยเข้ามา ซึ่งเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยก็ได้อนุมัติเรื่องของฉีดโดสที่3ไปแล้ว นะครับทีนี้ก็กลับมาเรื่องของประชาชนทั่วไปนะครับมีข้อมูลว่าการฉีด Sinovac 2 เข็มและบวกแอสตราเซเนกาเข็มที่3เนี่ยสามารถที่จะป้องกันเชื้อสายพันธุ์เดลต้าได้ แต่ว่าเนื่องจากว่าอาจจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการวัคซีนของรัฐบาลนะครับที่วัคซีนอาจจะมีจำกัดตอนนี้นะถ้าจะใช้สูตร Sinovac 2 และแอสตราเซเนกาเนี่ยก็ต้องเอาเพิ่ม วัคซีนขึ้นมาอีก1เข็มในประชาชน50ล้านคนก็คือต้อง50ล้านเข็ม ซึ่งแนวโน้มคิดว่ารัฐบาลน่าจะบริหารจัดการได้ไม่ทัน นะก็เลยเป็นที่มาของการที่ว่าเอาวัคซีนที่มีอยู่จำกัดตอนนี้นะครับมา mix รวมกัน นะครับคือเอา Sinovac 1เข็มแอสตราเซเนกา1เข็ม นะครับ ซึ่งพอมีการประกาศออกไปอย่างนี้แล้วนะครับจริงๆต้องบอกว่า แทบจะว่าเรียกเริ่มทดลองใช้กับประชาชนจริงๆเลยเนี่ย ก็มีแรงต้านนะครับหนึ่งเลยคือ มีข้อมูลจาก WHO หรือองค์การอนามัยโลกนะครับโดยดร.โสมยานะครับหัวหน้าวิทยาศาสตร์ขององค์การอนามัยโลกเนี่ยออกมาให้ข้อมูลว่า ให้ข้อมูลเชิงอาจจะยังไม่สนับสนุนนะครับการใช้วัคซีนสลับ ยี่ห้อกันเนี่ยเนื่องจากว่ายังไม่มีผลงานทดลองออกมายืนยันนะครับแล้วก็แต่จะใช้ยังไงก็ขอให้อยู่ภายใต้การตัดสินใจของคณะแพทย์และทีมแพทย์ ซึ่งบ้านเราเนี่ยก็คืออยู่ภายใต้การตัดสินใจของกรมควบคุมโรค นะครับพอท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเห็นข้อมูลเชิงท้วงติงขององค์การอนามัยโลกเนี่ย ก็เลยออกมาให้สัมภาษณ์เชิงว่าอยากจะให้ลองพิจารณาให้ดีก่อนนะครับว่าเรายังไม่ได้ทดลองแบบคนจำนวนมากนะครับอาจจะยัง ดูไม่ปลอดภัย นะครับพอท่านนายกออกมาพูดนะครับคุณหมอยงอาจารย์ยงนะครับก็ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าจริงๆมีการทดลองใช้แล้วนะครับในประชาชนร่วมพันราย ว่าใช้ Sinovac 1กับแอสตราเซเนกา1ซึ่งก็ได้ผลค่อนข้างดี แต่ว่าอาจารย์เองก็ยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลนะครับว่าไอ้คำว่าดีของอาจารย์เนี่ยมันเป็นยังไงมีการเปรียบเทียบไหมแล้วก็ใช้อาสาสมัครเท่าไหร่ นะถามกลับมาที่ตัวผมเองนะครับผมก็มองว่า ถ้าเป็นการบริหารวัคซีนที่จำกัด นะครับ โอเคแหละเราเจอปัญหาว่าฝั่ง Sinovac เนี่ยอาจจะมีปัญหากับเชื้อกลายพันธุ์ นะครับผมก็เลยคิดว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ แอสตราเซเนกา2เข็มเนี่ยมีข้อมูลจากทาง จุฬาเองก็บอกว่า ค่อนข้างดีสำหรับเชื้อกลายพันธุ์นะครับเทียบเคียงกับ Sinovac 2 Astra 1 คือต้องใช้วัคซีน 3 เข็ม นั้นเป็นไปได้ตอนนี้ถ้าเรามีวัคซีนทั้ง 2 ยี่ห้อ นะครับเราอาจจะฝั่ง Sinovac แล้วก็ cross 1 เข็มไป AstraZeneca เนี่ยอาจจะเป็นการทดลองกลุ่มย่อยก่อน แล้วก็เปลี่ยน สูตรเนี่ยมาใช้เป็น ประชาชนทั่วไปมาใช้เป็น AstraZeneca 2 เข็มไปพลางๆ นะครับซึ่งมันมีผลทดลองแล้วว่าใช้ได้แล้วป้องกันเชื้อเดลต้าได้ ส่วนฝั่งที่จะเป็น Sinovac แล้วก็ไป AstraZeneca เนี่ยผมเชื่อว่าใช้เวลาไม่เกินเดือน 2 เดือนเนี่ยนะครับก็จะมีข้อมูลออกมาว่าโอเคสุดท้ายแล้ว Sinovac 1 AstraZeneca 1 ก็น่าจะมีผลที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยออกมาให้ทุกคนได้ทราบถึงตอนนั้นเนี่ยเราค่อยอนุมัติใช้เป็นหลักการพร้อมกับมีผลที่อาจจะใช้ คนไข้เรือนหมื่นแล้วเนี่ยน่าจะดีกว่า นี่คือความเห็นส่วนตัวของผมนะครับถ้าใคร เห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์แชร์กันใต้คลิปนี้ได้นะครับ อย่าลืมนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ